สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ นี้เรามาดูไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่สิบไม้ สองเหรียญ Judgment นะครับ แล้วก็ Four of Swords Eight of Swords นะครับ ไพ่ The Hermit เจ็ดดาบ นี่ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ The Star นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Six of Wands อ่า Seven of Wands นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ Six of Pentacles ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับ ได้ไพ่สองเหรียญเกิดขึ้น สองเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองสักนิดหนึ่ง balance สมดุลให้ดีนะครับ เพราะว่าสองเหรียญแปลว่าตัวคุณเองอาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่ก็สามารถควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จที่ดีขึ้น เพราะตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางกับในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงการเชงรูปแบบกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ อาจจะแบบจากดีไปไม่ดีจากไม่ดีแล้วมาเป็นดีก็ได้อะไรแบบนี้ แต่เราก็ต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ให้ดีก่อน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่สองเหรียญแปลว่าตัวคุณเองต้องพยายามเหมือนกับสมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจ ภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับตัวคุณเองให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะต้องเผชิญกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูหยุดนิ่งดูเงียบ ดูไม่เป็นใจนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่เขาอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควร อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไป ถามคำตอบคำ ไลน์ไปไม่ค่อยตอบนะครับ หรือโทรไปก็ไม่ค่อยรับแบบนั้นเป็นต้น มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณหงุดหงิดใจ เป็นความรู้สึกเหมือนกับมันเป็นอะไรที่ติดลบบ้าง เพราะว่าสี่ดาบมันก็คือภาวะของความหยุดนิ่งนะครับ มันดูเหมือนไม่ไปต่อ มันหรือมันมี ความรู้สึกแบบติดๆนะครับดูเขาหายไปอะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบวิตกกังวลด้วยมีไพ่ใบนี้นะครับ Eight of Swords เกิดขึ้นคือภาวะของความรู้สึกสับสนภาวะของความรู้สึกที่แบบ เหมือนกับค่อนข้างมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ไม่โอเคแล้วก็เหมือนกับเรากำลังอยู่ในภาวะของความรู้สึกเครียดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีความคาดหวังแล้วก็มีแนวโน้มของการที่เรากำลังรู้สึกสงสัยมีความรู้สึกที่ไม่โอเคเพราะว่าผู้หญิงคนนี้กำลังถูกปิดตาอยู่ถูกไหมครับมัดมือแล้วกำลังล้อมรอบด้วยดาบดาบมันแปลว่าอุปสรรคมันแปลว่าตัวคุณเองกำลัง เข้าสู่ความรักที่มีความหยุดนิ่งและเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาที่เราไม่สามารถหาทางออกได้และไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหาหรือไม่สามารถ move on กับในเรื่องของความคิดของตัวเราเองได้แล้วมันทำให้เราอยู่ในเรื่องของความคิดกับสัญชาตญาณนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างผูกติดกับในบางสิ่งบางอย่างสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะอาจจะเปิดในลักษณะของความรู้สึกที่เราอาจจะหนักแล้วก็เหนื่อยกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับการคาดหวังสิบไม้สิบไม้แปลว่าความเหนื่อยหนักนะครับการแบกภาระแต่มันอาจจะมีโอกาสของความสำเร็จภายหลังถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้กับมันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แต่สิบไม้ยังไงมันก็คือความรู้สึกเหนื่อยดังนั้นถ้าเกิดชาวราศีธนูนะครับถ้าเกิดคุณกำลังมีความรู้สึกที่เหนื่อยแล้วก็หนักอยู่คุณควรจะต้องพยายามบริหารจัดการกับในเรื่องของ mindset ความรู้สึกของเราเพราะตอนนี้เราอาจจะเผชิญกับความรู้สึกยากลำบากความรู้สึกที่แบบไม่ไปต่อความรู้สึกที่หยุดนิ่งและเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงดีนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตอนนี้เรากำลังมืดแปดด้านอ๋อบางคนอาจจะถูกบล็อกโซเชียลด้วยนะครับในสำหรับบางคนเนาะอาจจะมีความรู้สึกที่เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนจากไพ่เจ็ดดาบนะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยหนักกับความไม่ชัดเจนของเขาก็ได้เพราะเราอาจจะกำลัง action กับเขานะเราอาจจะกำลังเตือเขาถามเขาหรือต้องการคำตอบใดๆก็จากไพ่เจ็ดไม้เกิดขึ้นนะนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้รับคำตอบหรือเราอาจจะต้องการคำตอบเราก็รู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องแบกภาระหรือความรู้สึกนะครับเราเลยอาจจะมีในลักษณะของการที่ตื้อกับเขากับจากการที่เราจะได้ในเรื่องของคำตอบแบบนี้เป็นต้นความไม่ชัดเจนนะครับนำมาซึ่งปัญหาทุกอย่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวคุณแต่อยากจะบอกว่าคุณควรจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่บอกไปพยายามสมดุลแล้วก็ balance ให้ดีก่อนอะไรที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ถูกยังไม่ควรและก็ยังไม่ได้รับคำตอบคุณอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่าถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์มันหยุดนิ่ง คุณก็ควรจะต้องไตร่ตรองก่อน ตรึกตรองก่อนนะครับ สถานการณ์แรกคุณควรจะต้องไตร่ตรองก่อน ไม่ใช่ไป action แบบนี้ อย่าเพิ่งไป action อย่าเพิ่งต้องการคำตอบ อย่าเพิ่งที่จะต้องเหมือนกับแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะครับ กับความรู้สึกด้วยความไม่รู้ นะครับ หรือการทุกอย่างที่คุณถูกบล็อกไปคุณไม่ควรที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ควรจะต้องติด mindset ที่ติดลบไปแบบนั้นเป็นต้น อะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ต้องค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆสะสางไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ และอะไรที่เราแบกภาระอยู่เนี่ยพยายามปล่อยวางนะครับ ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปอะไรจนเกินไป เพราะการที่คุณยิ่งดิ้นรน คุณก็อาจจะต้องถูกบล็อกนะครับ จากครั้งที่อาจจะยังไม่ได้บล็อกก็อาจจะถูกบล็อก เพราะเราอาจจะดิ้นรนเกินไปแบบนั้นเป็นต้น สิ่งที่คุณควรทำคือ balance สมดุลตัวเองจากไพ่สองเหรียญ ถึงแม้มันจะไม่ชัดเจน เราก็ต้องพยายามตกผลึก พยายามเข้าใจ พยายามเรียนรู้ พยายามปรับรูปแบบ พยายามศึกษานะครับ ดูใจกันอีกสักนิดหนึ่ง เรียนรู้นะครับ เด็กถือเหรียญแปลว่าเราต้องพยายามเรียนรู้ พยายามปรับ พยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ด้วยกันควรจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาให้มากขึ้นอีก เพื่อให้เขารู้สึกว่าเรานะครับ อยากจะมีความสุขความสมหวังกับเขา อยากจะมีการเติมเต็มความรู้สึกดีๆกับเขา อะไรแบบนี้เป็นต้น เราก็ควรที่จะต้องพยายาม เอ่อ เข้าหาเขาโดยการ เราควรจะต้องพยายามทำสิ่งดีๆให้กับตัวเขาเพื่อให้เขามั่นใจกับตัวเราเอง แล้วก็สมดุล แล้วก็ balance ความรู้สึก อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ควรจะต้องค่อยๆไตร่ตรอง ค่อยๆตรึกตรองดู สาเหตุเกิดจากอะไร ความรู้สึกไม่ชัดเจนนั้นคืออะไรนะครับ มันอาจจะเกี่ยวกับ third party ก็ได้ หรือไม่เกี่ยวกับ third party ก็ได้นะครับ เพราะเจ็ดดาบมันคือความไม่ชัดเจนเท่านั้น ไม่ได้แปลว่าเขามี third party ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้น้ำหนักการมี third party สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเกือบครึ่ง ครึ่งหนึ่งเลยแหละ ที่อาจจะมีโอกาส third party ได้ แต่มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันยังไม่มีไพ่สนับสนุน ดังนั้นก็คืออยากให้คุณค่อยๆคิด ค่อยๆทำอะไรที่ยังไม่รู้ อะไรที่ยังไม่ตกผลึก อะไรที่ยังไม่เข้าใจนะครับ อย่าเพิ่งใช้สัญชาตญาณ อย่าเพิ่งใช้เซนส์เกินไป เราควรจะต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ดูในสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็พยายามถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกจากตัวเราเอง จากไพ่ The Star พยายามฟื้นฟูจิตใจก่อน พยายามเยียวยาตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็พยายามปล่อยวาง ไพ่ใบนี้คือ Judgment คือการปล่อยวางนะครับแล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึกดีขึ้น บางทีเราอาจจะแบบเหมือนทุกอย่างอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในสิ่งที่เขาทำมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละ แต่เราแค่ไม่ได้ยินจากปากเฉยๆว่าทุกอย่างคืออะไรยังไง ถูกไหม ดังนั้นคุณก็อาจจะได้รับคำตอบในสิ่งต่างๆเร็วๆนี้นะครับ จากไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะได้รับคำตอบหรือบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะได้รับในลักษณะของการกลับมาของคู่ของคนรักก็ได้เช่นกันถ้าเรารู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีก่อนแล้วก็ควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกอะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็ควรจะต้องปล่อยไปนะครับถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่เป็นของเราหรือไม่เป็นของเราบางทีเราอาจจะต้องใช้สมพงษ์คู่ในการดูนะครับเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยจะมีสมพงษ์คู่อยู่เราก็ต้องดูว่าดวงชะตาของเรากับเขาอะสามารถคู่กันได้ไหมเข้ากันได้ไหมหรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือถ้าไม่ใช่จะต้อง ดำเนินการแบบไหนเราอาจจะต้องพึ่งในเรื่องของการดูดวงสมพงษ์คู่แต่ถ้าเกิดคุณนะครับอยากใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณคุณก็ใช้ในสัญชาตญาณของคุณแต่ต้องไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปเพราะยังไงคุณใช้สัญชาตญาณบางทีคุณก็อาจจะผิดทางก็ได้เช่นกันดังนั้นเราอาจจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับเป็นสิ่งแบบเป็นกลางนะครับอะไรแบบนี้หรือก็ต้องใช้เวลากับการปล่อยวางแล้วก็ความเข้าใจแล้วก็การเรียนรู้แล้วทุกอย่างคุณอาจจะถูกปลดปล่อยพลังงานนะครับ จากในด้านของความเป็นเนกาทีฟสามารถที่จะมีโอกาสที่คุณนั้นจะกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับ ไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคนที่คุณอาจจะมีโอกาสของการติดต่อได้มากที่สุดนะครับมีเพียงธาตุเดียวก็คือราศีธาตุดินพฤษภกันแล้วก็ราศีมังกรส่วนราศีอื่นๆนะครับราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำราศีธาตุลมอาจจะไม่ได้ขึ้นอาจจะมีผลกับตัวคุณน้อยแต่คนธาตุดินเนี่ยมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับตัวคุณแล้วก็ดีลกับคุณได้มากที่สุดนะครับไพ่อิทธิพลใต้สำรับบอกว่ามีไพ่ หกเหรียญปรากฏขึ้นมา ชาวธนูอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่คุณอาจจะได้รับเลือกนะครับหรืออาจจะมีโอกาสที่จะยังมีโอกาสได้โอกาสจากความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังต้องการที่จะให้เขาเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณถ้าคุณใช้เวลากับการเข้าใจการตกผลึกการเรียนรู้การปรับทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีพอการ balance การสมดุลที่ดีพอคุณอาจจะมีโอกาสของการได้รับโอกาสดีๆจากเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอคอยคุณไม่อยากจะมีการเสียเวลาที่จะต้องอดทนรอคอยกับใครเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนเราก็รู้สึกว่าเขาก็คงอาจจะแบบไม่โอเคอ่ะอืมประมาณนั้นหรือคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่คู่ของเราจริงๆเราใช้เซนส์ของเราเนี่ยบอกไว้เลยนะครับผิดทางสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทางอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาใช่คู่ของเราไหมเพราะบางทีแล้วคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพื้นดวงวาสนาของตัวเราเองเนี่ยความรักของคุณเนี่ยมันต้องสมหวังในรูปแบบใดบางคนอาจจะสมหวังแบบไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแต่บางคนอาจจะดวงชะตาเป็นพินทุบาทเรื่องความรักก็ได้แต่เราก็ไม่เคยรู้เลยและเราก็ไม่เคยปรับเลยสุดท้ายเราก็เดินซ้ำๆอยู่กับ อดีตวนเวียนอยู่กับสิ่งที่มันเป็นแล้วเราก็รู้สึกติดลบกับความรักแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างความรักมันพังตามจริงแล้วอะรูปแบบของดวงชะตาเขาอยากจะสื่อว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่เลือกนะครับตั้งแต่แรกคนที่จะผิดตั้งแต่แรกก็คือตัวเราเพราะเราอะไปหลวมตัวไปรักเขาไปชอบเขาแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ดีอย่างใจแล้วเราก็โวยวายแบบนั้นเป็นต้นอะไรแบบนี้เพราะเราอาจจะศึกษากับเขาไม่มากเพียงพอหรือเราอาจจะไม่ได้รู้จุดอ่อนของเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำถูกทุกอย่างแต่เขาอะผิดหมดเลยนะครับแต่จริงๆถ้าเอาในตามสิ่งที่เราเห็นก็อาจจะใช่แต่ตามจริงในสิ่งที่เราไม่เห็นคืออะไรสิ่งที่คุณเลือกตั้งแต่แรกทำไมคุณไม่รู้อะว่าคุณเลือกผิดตั้งแต่แรกแล้วอะอืมดังนั้นมันก็ผิดตั้งแต่แรกก็คือตัวเราแต่เราไม่รู้ดังนั้นเราก็จะโทษเขาตลอดเพราะอะไรการที่เราโทษเขาเพราะเราอะเห็นเหมือนเราส่องกระจกอะครับถ้าเราไม่เห็นอะถ้าเราไม่มีกระจกเราก็จะไม่รู้ว่าตำหนิของเราคือตรงไหนถูกไหมเอออะไรคือตำหนิของเราเราก็จะไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราส่องกระจกแปลว่าเราก็จะเห็นเขาทุกอย่างเลยว่าเขาผิดอย่างไรเรารู้หมดแต่เรารู้แต่เราไม่รู้เลยว่าเราผิดอะไรบ้างเพราะเราไม่มีกระจกที่จะส่องไง นะครับอันนี้เปรียบเทียบนะครับไม่ได้แปลว่าให้เราไปส่องกระจกนะแต่หมายความว่าเราไม่ได้รู้ว่าไม่มีมุมสะท้อนว่าเราคือเราไม่ดีตรงไหนเราไม่โอเคตรงไหนดังนั้นเราต้องดูดวงนั่นแหละเป็นกระจกในการสะท้อนว่าเราจะได้รู้ว่าโอเคเรามีจุดอ่อนตรงไหนดวงชะตาคือกระจกส่องอนาคตส่องอดีตส่องปัจจุบันของคุณนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ